หลังจากที่แว้นมอเตอร์ไซค์ไปตลาดค่ะ เดินอยู่สองรอบสามรอบค่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรเดินอยู่นั่นแหละค่ะ สุดท้ายแล้วได้มาแค่แตงโมสองลูก หลังจากที่เดินอยู่หลายรอบจนวินค่ะ วันนี้ก็จะกลับมาทำน้ำแตงโมปั่นกินแก้วินซะหน่อย คำว่าวินเหรอคะ วินก็หมายถึงวิงเวียนศีรษะค่ะ วันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังบรรยายเป็นสองภาษานะคะ ภาษาไทยกด 1 ภาษาอีสานกด 2 ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กด 1 หรือ 2 แต่ปัญหาคือกดบ่ได้จ้ะ หลังจากที่เว้ามาหลายแล้วนะคะ ก็เริ่มคอแห้ง เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของทำน้ำแตงโมปั่นกันดีกว่าค่ะ สำหรับน้ำแตงโมปั่นวันนี้จะใช้แตงโมประมาณครึ่งลูกค่ะ เพราะว่าจะปั่นให้ได้ประมาณ 3 แก้ว กินกัน 3 คนค่ะ ปั่นเยอะกว่านี้ไม่ไหวนะคะ มันเมื่อยค่ะ หลังจากที่ผ่าแตงโมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นซีกๆแบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นซีกๆแล้วนะคะ ก็แคะเม็ดแคะอีหยังให้มันเรียบร้อยค่ะ แคะออกให้มันเบิดนะคะ เพื่อเวลาไปปั่นมันสิบ่ได้ติดคอค่ะ ก็เว้าโพดโพไปนะคะ ปั่นจริงๆ มันก็แตกหมดแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเป็นอะไร แต่เราก็ต้องแคะค่ะ แคะตามหน้าที่นะคะ ต่อค่ะ ต่อ เฮามาหั่นบักแตงโมกันต่อนะคะ เราก็จะหั่นเป็นซีกๆแบบนี้ค่ะ จุรุดจุรุดจุรุด แล้วก็จะได้แตงโมเต็มกล่องนะคะ เต็มกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 ก็ใส่ไปเลยจ้ะ เป็นหยังคือต้องหั่นบักแตงโมเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้ติจ้า ก็เพราะว่าเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ วันนี้ปั่นเราจะไม่ใส่น้ำแข็งจ้า ที่สำคัญเราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะคะ เพราะว่าดีต่อสุขภาพพุ้นเด้พุ้นเด้ ช่วงเวลาที่รอคอยบักแตงโมแข็งเป็นน้ำแข็งนะคะ เฮาก็สิขออนุญาตออกมาหดน้ำสวนผักข้างบ้านเฮาซะหน่อยค่ะ สวนน้อยๆข้างบ้านสิมีผู้ใดเชื่อเก๋บ่ ปลูกได้ฮอดบักพริกบักเขือ มะนงมะนาว ใบผักอีเลิศ ผักคงผักขา มีเบิดซุอย่าง นับได้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงสุดๆ ลูกบอกว่าแม่อย่ามัวแต่เว้าหลาย รีบมาปั่นน้ำแตงโมให้หนูกินหน่อย รอมานานหลายชั่วโมงแล้วจ้าแม่จ๋า โอเคค่ะ คุณลูกไปค่ะ ไปปั่นบักแตงโมค่ะ หลังจากที่แตงโมเราแข็งเป็นน้ำแข็งโป๊กๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็เอามาใส่ในโถปั่นค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มนะคะ จากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ กะสิใส่น้ำหลายจักหน่อย เพราะว่าบักแตงโมมันแข็งคักค่ะ แช่ไว้หลาย คาแต่เว้าคาแต่หยังก็เลยบ่ได้ปั่นจักเทื่อ ลูกบอกว่าเมื่อไหร่จะได้กินคะ เลยบอกว่าใจเย็นๆจ้ะลูกจ๋า ของอร่อยรอหน่อยนะจ๊ะ ไม่เกิน 10 นาทีจ้า เติมน้ำอีกหน่อยค่ะแม่ ปั่นแล้วมันไม่หมุนค่ะ เปิดเครื่องแล้วมันก็ดังตืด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 เนี่ยค่ะ มันก็ปั่น เดี๋ยวเราค่อยๆปั่นไป มันเริ่มเป็นสมูทตี้แล้วล่ะจ้ะลูก อาจจะแม่ปั่นค่ะ ค่ะ แม่ปั่นค่ะ หนูอยากกินแล้วค่ะ โอ้ย กะแม่นนะคะ ท่านผู้ชมก็กดดันมากมายขนาดเลยค่ะ ยืนอยู่ข้างๆก็ให้กำลังใจ บ่ได้ให้กำลังใจดอกค่ะ ยืนกดดันว่ายามใดสิได้กิน โอเคค่ะลูก ปั่นต่อค่ะ ปั่นต่อ เปิดเครื่องนะคะ ปั่นตืดๆตืดๆนะคะ เปิดปิด เปิดปิด เป็นหยังคือต้องเปิดปิด เปิดปิดคะแม่ ก็เพราะว่าเปิดโดนๆไม่ได้ค่ะ เครื่องมันสิไหม้ค่ะ หลังจากที่มันเริ่มปั่นดีแล้วนะคะ เราค่อยสปีดเครื่องค่ะ เร่งความเร็วของเครื่องปั่น พุ้นเด้ ก็ปั่นนะคะ มันก็สิเริ่มปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคน มันก็จะหมุนตรืดแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ รอไม่นานค่ะลูกจ๋า เตรียมแก้วมาเลยจ้า มันจะได้แตงโมแล้ว